วันสบายๆวันหยุดกับนายกหมอหวัด นายกอบจ.กาญ ยามว่างลุยชมกระชังปลาทับทิม พร้อมหนุนผู้เลี้ยงยกระดับสร้างรายได้ให้เกษตรกร วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดราชการที่ตรงกับวันอาทิตย์ และเป็นวันครอบครัว ซึ่งข้าราชการส่วนใหญ่จะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หรือนำพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของจังหวัดกาญจนบุรี หรือจังหวัดใกล้เคียง เช่นเดียวกันกับนายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ หรือหมอหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งวันนี้ได้นำพาคุณสุจิราวัลย์ กิจธรรมกูลนิจ ภรรยาออกจากบ้านไปเที่ยวพักผ่อนแบบสบายๆ ตามสไตล์หมอหวัด ด้วยการไปชมเกษตรกรผู้เลี้ยงกระชังปลาทับทิมที่สุขใจปลากาญฟาร์มปลาทับทิม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควน้อย ท้องที่ตำบลวังเย็น อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ หรือหมอหวัด นายกอบจ.กาญจนบุรีกล่าวว่า จังหวัดกาญจนบุรีคือแหล่งเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นแหล่งผลิตที่ได้จำนวนมากที่สุดในประเทศอีกด้วย เนื้อปลาที่เลี้ยงในกระชังมีความสดและอร่อยมาก ยิ่งนำขึ้นมาจากกระชังแล้วเอามาย่างเกลือจะอร่อยยิ่งขึ้น ซึ่งสุขใจปลาการฟาร์มปลาทับทิมแห่งนี้นั้น ทราบว่านอกจากจะจำหน่ายปลาทับทิมแล้ว ผู้ประกอบการยังนำเนื้อปลาทับทิมคุณภาพ ที่ผ่านมาตรฐานจากฟาร์มที่ได้รับรอง จี เอ พี และคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมาปรุงแต่ง ต่อยอดด้วยการนำไปแปรรูปเป็นไส้กรอกปลาทับทิม และกุนเชียงปลาทับทิมเป็นต้น ทราบว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมาก จากการที่ได้มาเที่ยวชมในครั้งนี้ ผมในฐานะนายกอบจ.กาญจนบุรี มีความคิดว่าอาจจะต้องมีการจัดอีเวนต์ให้การสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทับทิมให้มากขึ้น เพื่อยกระดับให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทับทิม ของชาวจังหวัดกาญจนบุรีมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้